แรกกำลังทำว่าวแจก เอฟ ซี
สวัสดีครับผมเพชรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูการติดผ้าร่มครับผมติดผ้าร่มของว่าวสองห้องนะครับ เป็นว่าวอีสานนะครับผมว่าวอีสานบ้านเฮานะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตใช้ภาษากลางและภาษาอีสานปนกันไปนะครับไปเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผม อ่ะนี่ครับผม ติดอ่าเป็นผ้าร่มสามสีนะครับนี่ สีเหลืองเป็นอ่าสีหลักครับผม เป็นเมนสีหลักนะครับ ปีกก็จะเป็นสีแดงครับผม ปีกสีแดงนะครับนี่ อ่ะนี่ครับผม ปีกเล็กเอ่อห้องเล็กก็จะเป็นปีกสีน้ำเงินครับผมนี่ นี่ครับกับทีมงานของเราวันนี้ครับผม เอ่อค่ำแล้วนะครับนี่ติดตั้งแต่ เที่ยงมานะครับนี่หาเหลี่ยมหาลายไม่เจอครับผม ก็คือแบบ <laughs> เป็นอ่าเป็นตัวแรกนะเซียนเตอร์เนาะเป็นตัวแรกครับผมหาเหลี่ยมหาลายยังไม่เจอนะครับนี่ อ่ะ นี่ครับผม ค่อนข้างที่จะแบบว่า ใส่เวลานิดนึงครับผมอ่ะทุกอย่างต้องใส่เวลาแหละครับผม ใส่เวลาในการอ่า ประดิษฐ์คิดหาสร้างสรรค์ครับผมคิดประดิษฐ์ อ่านำสีมาประติดประต่อกันครับผมนี่ เป็นว่าวสองห้องขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับ ให้เบิ้งเป็นกันไปเลยครับผม นี่ส่วนไม้นี่ก็รอทำครับผมนี่ ประมาณกลางเดือนปลายเดือนครับผมนี่ น่าจะแห้งทันอยู่แหละ ตากแดดพอแห้งนะครับนี่ ตากแดดพอแห้งครับผมแล้วเอาเข้าร่ม เหลาขึ้นรูปไว้เรียบร้อยครับผมนี่ นี่ครับผม การตัดเข้ามุมก็คร่าวๆนะครับนี่ การตัดเข้ามุมครับผมประมาณนี้แหละ อ่ะนี่ครับผมเสือดำเอ้ยไป อ่ะเสือดำนะครับนี่
เสียไร
เสียไร <laughs> นี่ครับผมให้ดูคร่าวๆนะครับ ล้มม้าครับล้มม้าเดี๋ยวได้ดูเนี่ยครับผมล้มม้าครับผมให้ดูอีกมุมนึงนะครับนี่ อ่ะกาวที่ใช่กับกาวเหลืองครับผม เป็นกาวเหลืองนะครับนี่
เหมือนเดิม
อเนกประสงค์ครับผม กาวเหลืองอเนกประสงค์นะครับนี่ อ่ะถ้าแบบว่าใช้ติดผ้าร่มก็เอาราคาแบบกลางๆก็ได้ครับผม ราคากลางๆถูกๆก็ได้นะอันนี้มันแบบร้อยกว่าบาทครับผมนี่ร้อยสี่สิบห้าสิบนะครับนี่ติดรองเท้าติดอะไรได้หมดครับผม อ่ะนี่ครับผมให้เบิ้งกันไปเลยนะครับ เป็นว่าวขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับนี่ สัดส่วนก็ เอ่อ มาตรฐานเนาะเซนเตอร์เนาะตามที่ทำกันมาครับผมนี่ ปีกเล็กก็ครึ่งหนึ่งของปีกใหญ่ครับผม แต่ทรงนี่จะเป็นทรงโบราณนะครับนี่ ทรงจะเป็นทรงโบราณนะครับผมปีกแหลม อ่ะ นี่ครับให้ดู อ่านี่ครับผม ดูเอ่อเพลินๆนี่เหมือนติดกระดาษแก้วเลยนะครับนี่ นี่ครับผม อ่ะอาจจะแบบยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับนี่เดี๋ยวต้องปรับแต่งครับผมต้องปรับแต่ง อ่ะเออนี่ครับผม นี่ครับ ผลงานครับผมผลงานให้เบิ้งกันไปเลยครับผม อ่ะ ส่วนไม้นี้ก็รอครับผมรอแห้งโอ้อีกหลายเดือนครับผมนี่ อ่ะอีกหลายเดือนครับผมอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ประมาณ ตรงไหนวะเก็บไว้ ตรงนู้นครับผมอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ประมาณสัก สามสี่เดือนครับผมสามสี่เดือนสี่ห้าเดือนนั่นแหละอันนี้ยังรอแบบ เอ่อปิดผ้าอยู่นะครับนี่ปิดผ้าฉีดเอ่อ น้ำส้มควันไม้ครับผมอยู่ไหนวะน้ำส้มควันไม้ อ่ะนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับผมน้ำส้มควันไม้นะครับใส่ขวดสเปรย์อยู่ครับผมนี่ อ่ะ ให้ดูกันไปเลยครับผม ให้เบิ้งกันไปเลยนะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับผม เป็นว่าวอีสานครับผมนี่เป็นว่าวอีสานครับสองห้องครับผม อ่ะ คนอีสานทำครับผมอืม คนอีสานทำถ้าคนไทยทำก็จะเป็นคนไทยนั่นหมอเซนเติ้ล <laughs> อันนี้เซนเติ้ลคนอีสานครับผมคนอีสานบ้านเฮาแหละครับผมโอ้เก็บขอบด้วยครับผมนี่ เก็บขอบนะครับ ผ้าร่มก็ผ้าร่ม พอทำเล่นนะครับนี่ผ้าร่มพอทำเล่นครับผม ไม่ใช่แบบว่าเกรด A เกรดอะไรเลยนะครับ <laughs> พอทำเล่นครับผม เพราะว่าเป็นแบบมือใหม่นะครับนี่ อ่ะเดี๋ยววัดกันที่การขึ้นนู่นแหละครับผม วัดกันที่การขึ้นนู่นแหละถ้าการขึ้นเอ่อขึ้นดีทุกอย่างดีไปหมดเดี๋ยวค่อยมาพัฒนาครับผม ค่อยมาพัฒนาเรื่อง ฝีมือความสวยงามนะครับนี่ต้องไปทีละ step ครับผมอ่ะ ถ้ามัวแต่พัฒนาเรื่องฝีมือแล้วข้ามขั้นไป พัฒนาฝีมือเลยเดี๋ยวการขึ้นการอะไร ไม่พัฒนานี่โอ้ก็ไม่ได้นะครับนี่ ต้องพัฒนาการขึ้นการอะไรก่อนครับผม ของพวกนี้มันพัฒนากันได้ครับผมนี่ ตัวแรกของปีนะครับนี่ติดผ้าร่มสามสีนี้ครับผม อ่ะ นี่ครับให้ดูกันไปเลยนะครับ อ่ะเซเติลเดี๋ยวโชว์ให้พี่ๆน้องๆในเบิ้งอีกจากเทียนะอ่ะ นี่ครับผม นี่ประมาณนี้นะครับนี่ หัวก็ยังเอ่อยังไม่ได้เก็บงานนะครับนี่ เดี๋ยวติดเอ่อนั่นเขาเรียกอะไรนะ ดาวแดงเนาะอ่ะเดี๋ยวเซียนเติ้ลติดดาวแดงครับผมอ่ะติดดาวแดงตัวนี้นะครับเป็นที่มัดสายซุงหรือสายอกนั่นแหละครับผม อ่ะ โอ้สวยอยู่เซียนเติ้ลเนาะสวยอยู่สวยอยู่อ่ะเอาลงเลย อ่ะนี่ครับผมเดี๋ยวต้องรอชมครับผมต้องรอชม เอ่อส่วนเซียนล่าก็เหลาไม้ทำว่าวแจก เอฟ ซี ล้อๆและๆแถวบ้านเนาะโอ้ ทำว่าวแจก เอฟ ซี ล้อๆและๆแถวบ้านครับผม พอเล่นพอสืบสานนะครับไม่ได้จะแบบว่าส่งไกลอะไรหรอกครับผมทำให้ น้องๆหนูๆแถวบ้านนี่แหละเล่นพอได้สืบสานพอได้อนุรักษ์ไว้เนาะเซียนเซียนลาเนาะอ่ะ นี่ผม โอ้อายุแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วผม อ่ะเดี๋ยวพัฒนากันไปครับผมพัฒนากันไป อืม ก้าวแรกไม่เป็นไรเก้าสองสิบแปดครับผม <laughs> อ่ะนี่ครับผมนะให้ดูบรรยากาศครับผม หอดเวลาเหรียญว้าวนั่นแหละครับผมอ่ะเดี๋ยวจัดเต็มครับผมได้ม้วนแท้ครับผม อ่ะ เซียนเติร์นบอกว่าเดี๋ยวจะวิ่งข้ามคันน้าให้เบิ้งเนาะเซียนเติร์นเนาะคันน้าสามเมตรเดี๋ยวแกจะวิ่งข้ามให้เบิ้งครับผมโดดข้ามเลยอ่า <laughs> เสียงเตือนแกก็คุยกันนะครับ นี่ครับผมให้ดูคร่าวๆนะครับ เนื้องานก็ เอ่อพอไปไล่ไปนานะครับนี่พอไปไล่ไปนาครับผมตามที่เซียนเติ้ลบอกนั่นแหละอ่ะมัดก็ นี่ครับผมการมัด เนื้องานพอไปไล่ไปนาครับผม สองเส้นกันผ้าร่มย่นครับผม เนื้องานพอไปไล่ไปนานี่ไม่ใช่แบบว่าเอ่อ <laughs> นี่นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเนื้องานพอไปไล่ไปนา เป็นศัพท์เทคนิคของทีมงานเปิ้ลพลาสติกครับผมเนื้องานพอไปไล่ไปนา เล่นตามหัวไร่ไปนาครับผมเพราะว่า ไม่ได้อยู่ ที่โล่งอะไรนะครับนี่ตามท้องทุ่งเต็มไปหมดเลยครับผมแถวนี้นี่ครับอันนี้ก็เป็นหัวไร่นะครับนี่ เป็นหัวไร่ครับผม ส่วนตรงท้ายนู่นก็จะเป็นปลายนานะครับนี่ ตรงที่ไปเล่น ว่าวอยู่ตรงนู้นครับผม เห็นไหมข้ามกอไผ่ตรงนี้ไปครับผมเป็นที่เรียกกันสนามกทมนั่นแหละ เนาะเซลาเนาะ ที่เรียกกันภาษาบ้านเขากับสนามกทมครับผมเป็น signature ครับผมเป็น signature ที่ใช้กันในช่องนะครับ นี่ครับผม ให้ดูกันไปเลยนะครับใกล้เสร็จแล้วครับผมนี่ ติดช่วยนะครับใช้มือติดด้วยครับผมนี่ กาวยังติดมืออยู่เลยนะครับเนี่ย ใช้กาวเอ้ยใช้มือแล้วก็นี่ครับผม ตัวช่วยสองอย่างนี้แหละ ตรงไหนแบบละเอียดละเอียดหน่อยก็ใช้มือครับผม ให้เบิ้งกันไปเลยนะครับนี่ อ่ะนี่ครับผม เดี๋ยวไว้ดูตอนเสร็จนะครับเดี๋ยวตอนเสร็จให้ดูอีกทีครับผม ตรงนี้ก็จะเก็บงานนะครับนี่เก็บงานนะผม คัตเตอร์กรีดนะครับนี่เก็บงานนะผม อ่ะเดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จอีกนะครับนี่ว่าจะเป็นยังไงครับผม ตอนนี้กำลัง เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับแล้วนะครับนี่นี่ตรงนี้ก็ติดไม่ยากครับผมนี่ตัดไว้แล้ว อ่ะนี่ครับผมเนื้องานพอไปไล่ไปนะ พัฒนาไปเรื่อยๆครับผม เป็นตัวแรกของปีนะครับติดผ้าร่ม ติดผ้าร่มสามสีครับผม ติดผ้าร่มสามสีนะครับออกจากสีสันนิดนึงนะครับนี่ ให้เบื้องกันไปเลยครับผม นี่ครับการติด การเข้ามุมก็ประมาณนี้แหละครับผมนี่ อ่ะนี่ครับผม เดี๋ยวค่อยคัตเตอร์กรีดทีหลังครับผมเก็บงาน อ่ะให้ดูคร่าวๆครับผม เดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จอีกทีนะครับนี่ นี่ครับผมผ่านมาประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเมื่อกี้นี่เดี๋ยวให้ดูครับผมออยู่ในช่วงเก็บงานแล้วนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่ อยู่ในช่วงเก็บงานอยู่นะครับนี่นี่ครับผม กรีดก็ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผมนี่ นี่ครับผมไม่ได้โชว์โครงนะครับทับโครงไปเลยครับผม เพื่อความแน่นหนานะครับเพราะว่าเป็นมือใหม่ครับผม เป็นมือใหม่นะครับนี่เน้นแบบว่าความแน่นหนาไว้ก่อนเลยครับผม ถ้าแบบฝีมือดีอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับผมนี่ นี่ครับผมปิดทับโครงไปเลยนะครับนี่ โครงก็จะเป็นกลมนั่นแหละครับผม กลมนะครับนี่ ทรงกลมเรียวครับผมเรียวมาถึงปลายเลยนะครับนี่ นี่ครับผมให้เบิ้งกันไปเลยนะครับ อันนี้อาจจะมืดๆหน่อยนะครับนี่เพราะว่ามันแบบ สี่ห้าโมงแล้วผมนี่ นี่ครับจะให้เบิ้งนะครับ กรีด ทับโครงไปเลยครับผม กรีดทับโค้งไปเลยนะครับนี่ นี่ผมเหลือเก็บงานครับผมนี่ เหลือเก็บงานนะครับ ตรงนี้ก็ติดไปแล้วครับผมนี่ นี่ครับผม ติดไปแล้วเดี๋ยว ใช้มือรูดอีกทีครับผมนี่ ใช้มือรูดอีกทีนะครับ นี่ครับ กาวมันยังไม่เซ็ตตัวครับผมยังไม่อยู่ตัวนะครับนี่ เดี๋ยวต้อง ใช้มือรีดๆอีกครับผมนี่ ประมาณนี้แหละครับผมนี่ครับ เผื่อพี่ๆน้องๆอยากดูนะครับนี่ นี่ครับผมเนื้องานพอไปไล่ไปนานั่นแหละครับผม คอนเซ็ปต์เดิมครับผม เนื้องานพอไปไล่ไปนานะครับ เล่นตามหัวไร่ไปนานั่นแหละครับผม สวยๆเลยนะครับนี่ เป็นตัวแรกปีแรกนะครับ ที่ติดผ้าร่มสามสีครับผมเป็นผ้าร่มด้วยปกติก็เล่นแต่ กระดาษปูนครับผม กระดาษปูนนี่ครับนี่เต็มเลยครับผมนี่ เดี๋ยวไว้มีโอกาสลมดีๆเดี๋ยวไปปล่อยให้ดูครับผมนี่ ก็ก็ถือว่าทำเล่นนั่นแหละครับผมกระดาษปูน แต่ว่าถ้าพัฒนาฝีมือดีๆสักหน่อยอย่างนี้ก็ นี่ผม แบ่งผลงานให้ไปลองเล่นลองอะไรกันได้ครับผม แบ่งผลงานให้เอาไปเล่นเอาไปเลยได้ครับผมนี่ พัฒนาครับปีนี้ เป็นปีแรกของพวกผมนะครับ อาจจะแบบ ไม่ perfect เท่าไหร่ครับผม นี่ครับ หลังจากนี้ก็ ก็น่าจะได้ทำกันยาวๆแหละครับผม ไม้ก็ตัดมาเยอะแล้วนะครับนี่ นี่ครับผม นี่ครับผม แต่งพวก ข้อพวกอะไรนะครับนี่พวกข้อพวกตาเลยเรียบร้อยครับผมนี่เหลือแต่หาผ้ามาปิดนะครับ นี่ครับผมส่วนที่เสร็จก็เสร็จนะครับนี่ เขียนวันที่อะไรเรียบร้อยครับผม ทำยาวอ่านี่ครับคันสนูอีก ทำยาวขนาดเขียนไว้บอกไม่หมดครับผมวันที่ สี่ห้าเดือนนั่นแหละชุดพวกนี้ครับผม กว่าไม้จะแห้ง นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผมนี่เดี๋ยวไว้ดูตอนปล่อยเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเนื้องานก็ไม่ได้ สวยอะไรเลยพูดตรงๆเลยครับผมเนื้องานไม่ได้สวยอะไรเลยแค่แบบสีสันอาจจะแบบอ พอแบบ พอพอดูขึ้นมาหน่อยครับผมสีสันอาจจะพอดูขึ้นมาหน่อยให้ทันสมัยขึ้นมาหน่อย ก็อย่างว่าแล้วผมเป็นว่าวตัวแรกปีแรกต้องพัฒนากันเยอะครับผม นี่ครับ หางก็จะใช้หาง ผ่าก๊อตเนาะเซนเตอร์เนาะปีนี้ใส่หางผ่าก๊อตครับผม หางผ่าก๊อตปิดฝ้านะครับ ตามที่เข้าใจกันนะผมอาจจะ นี่ครับผม อาจอาจจะแบบเข้าใจกันนะครับผ้าก๊อตปิดฝ้าครับผม ประมาณข้างละสามสี่ม้วนนั่นแหละตัวนี้ ไว้ดูตอนเอ่อปล่อยนะครับ ตอนปล่อยลมดีๆครับผมเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวตัวนี้เปิดเลย ตัวนี้ตัวเปิดลมเลย ประมาณกลางเดือนนั่นแหละเนาะกว่าลมจะมา นี่ผมให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับผ้าร่มก็เหลือเยอะครับผมนี่ ผ้าร่มเหลือเยอะ ผ้าร่มย้ำอีกทีนะครับพอทำเล่นครับผมพอทำเล่นพอทำเอ่อ เล่น จำหน่ายถ้าฝีมือดีๆก็จำหน่ายได้ครับผมนี่ ราคาถูกครับผม เม็ดละเท่าไหร่ผืนหนึ่ง เท่าไหร่วะ สามสิบกว่าบาทครับผมผ่านผืนหนึ่งสามสิบกว่าบาทไม่แพงนะครับ ถ้ารุ่นดีๆหน่อยหนาๆหน่อยก็จะ นี่ครับผม ห้าสิบหกสิบบาทอันนี้ ผ้าร่มหนานะครับนี่ แต่ว่าอันนี้เป็นผ้าเต็นท์ครับผม ผ้าเต็นท์ นี่ครับผม บรรยากาศ อาจจะเงียบๆหน่อยนะครับวันนี้ นี่ครับผม กาวที่ใช้ ไว้รอลมมาเนาะเซนเตอร์เนาะลมมาแต่งว่าวอะไรเรียบร้อยหางอะไรพร้อมสนูพร้อม เดี๋ยวให้ดูกันอีกทีครับผมนี่นะครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งพอดีครับผมต่อจากเก็บงานนะครับ อ่ะครึ่งชั่วโมงครับผมบวกกันก็เป็นชั่วโมงหนึ่งแหละ นี่ครับผม เซนเตอร์เดี๋ยวทำดาวครับผมเฮ้ยไม่ใช่ทำดาวทำเอ่อที่ติดสายอกกันปะอ่ะนี่ครับผม จะติดประมาณนี้แหละครับผมนี่ติดประมาณนี้แหละ นี่ผม โอ้ เซนละนี่ครับผมเซนละลองสนูนะครับนี่ ลองสนูตัวนี้ครับผม เสียงอาจจะแบบเอ่อปั่นป่วนหน่อยนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งกันพี่น้องเบิ้งด้านหลังครับผม เบิ้งเบิ้งด้านหลังนะครับ เนื้องานยืนยันเหมือนเดิมผมพอไปไล่ไปนานะครับนี่เล่นตามหัวไร่ไปนาครับผม เนื้องานพอไปไล่ไปนาเล่นตามหัวไร่ไปนาครับผม ให้เบิ้งกันไปเลยนะครับ นี่ครับผม การมักเอ่อการมักก็มักเอ่อนี่ครับผมตามจุด เก็บงานอาจจะแบบโอ้ยังไม่นี่เท่าไหร่นะครับนี่เป็นตัวแรกของปีครับผมเดี๋ยวพัฒนากันต่อเห็นอ่าจุดบกพร่องเยอะครับผม เห็นความแบบว่าบกพร่องเยอะครับผมนี่ ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวพัฒนากันต่อครับผม เป็นตัวแรกนะครับนี่ เป็นตัวแรกครับผม ถ้าลมดีๆนู่นแหละเดี๋ยวได้ชมแน่ครับผมตัวนี้ ติดหางอ่าผ้าก๊อซปิดฝ้านะครับนี่ผ้าก๊อซปิดปิดฝ้าครับผมโอ้สวยว่ะเนาะเซนเตอร์เนาะ สวยสวยสวย สีนี่แหละสีสามสีนี่แหละสวยเพราะสีสามสีนี่แหละอ่ะเว่ากันตรงๆไปเลยครับผม สีสามสีเดี๋ยวมันสวยอยู่แล้วแหละอ่ะ ถ้าจะติเรื่องเก็บงานเรื่องอะไรอ่าเดี๋ยวพัฒนากันต่อครับผม อ่ะ เดี๋ยวพัฒนากันต่อนี่ครับผม ตรงนี้ก็มัดเชือกสองเส้นนะครับนี่ด้านหลังครับผม สองห้องเอ่อเมตรห้าสิบครับผม หรือร้อยห้าสิบเซนนั่นแหละ ให้เบิ้งกันไปเลยเป็นไอเส้นละสนุเป็นตาติดตัวนี้เลยวะโอเคนะ
ครับ ครับ
ผ่านนะ
ครับ
นี่ครับผมเดี๋ยวเซนลาแกไปแต่งติดขี้ชันนะครับนี่ติดขี้ชันเอาขี้ชันออกเอาขี้ชันใส่อยู่นะ ใบเก้ามิลนะครับนี่สนุประมาณเท่าไหร่เซนละ
ร้อยสามสิบ
ประมาณร้อยสามสิบเนาะอ่านี่ครับร้อยสามสิบสามสิบนี่แหละ
ครับ
ใส่สองห้องนี้ครับผมได้ใส่ได้ครับผมเพราะว่าหางมันยาว นี่ครับผม ยิ่งใส่สนูเบาหางยิ่งยาวครับผม จะเน้นหางยาวหน่อยผ้าก๊อตก็ข้างละ สี่ห้าม้วนนู่นแหละ นี่ครับเซนเตอร์โอ้ป่านนี้แท้เซนเตอร์ นี่ครับผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วครับผมเดี๋ยวลมดีๆเดี๋ยวไว้เจอกันครับผมนี่ อ่ะ เดี๋ยวพัฒนาผลงานให้ดูเรื่อยๆครับผม ส่วนไม้นี่ก็เต็มเลยครับผมนี่ ทำได้ทั้งปีนั่นแหละ ปีที่แล้วนี่ผมเล่นประมาณยี่สิบธันวานะครับนี่ มันกลางฤดูหนาวแล้วครับผมปีละปีนี้อาจจะเล่นไวหน่อย ทำคลิปแรกเล่นเกี่ยวกับว่าวก็ยี่สิบธันวาครับผม ยี่สิบธันวาลมมาบ้างไม่มาบ้างครับผม อ่ะนี่ครับผมให้ดูกันคร่าวๆนะครับนี่ ค่ำแล้วผมประมาณห้าโมงกว่าแล้ว อ่ะ นี่ครับผม นี่เซนล่าก็กำลังแบบจัดระเบียบว่าวอยู่ครับผมนี่เต็มเลยครับผมนี่ นี่ครับผมอาจจะรกๆหน่อยนะครับนี่ไม่ได้สวยหรูครับผม ไม่ได้สวยหรูอะไรนะครับ บ้านๆนะครับผมบ้านๆอ่ะ เพื่อความเข้าใจง่ายก็อาจจะแบบพูดภาษากลางให้ฟังหน่อยนะครับที่จริงก็เป็นคนอีสานบ้านเฮานี่แหละนะเซลาเนาะ คนอีสานบ้านเฮานี่แหละนุ่น เปิ้นพลาสติกครับผมเต็มเลยครับผม อ่ะให้ดูคร่าวๆครับผมรีวิวคลังเก็บว่าวไปในตัวด้วยอ่ะนี่เซนเตอร์ให้โชว์ดูอีกทีแล้วผม อู้งามกว่าเซนเตอร์เนาะขนาดมืดๆนะเนี่ย อู้นี่ครับผม สวยว่ะ สวยเพราะสามสีนี่แหละ ทรงว่าวก็เข้ากันด้วยครับผมปีกแหลมนิดนึง อ่ะนี่ครับผม อ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ผมขอสักหนึ่งไลค์ก็พอผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เยี่ยมชูไม้ชูมือกันหน่อยเร็วทีมงาน สวยครับผมสวย